เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เดอะคูดล้มสตรีทไประเบิดเม็ดที่หนึ่ง เอบูเอบูมันชื่ออะไรอาบูเอบู เอฟ อาร์ จบไปอันดับเจ็ดอ้าวคิวเยอะแล้วไงน้อง EVOS จบน้อง EVOS จบน้อง Thailand motherfucker โดดยิงโดดยิง
ล้อมถ้วยไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะ Phoenix Force ของเรา ช่วงเวลาอันทรงเกียรติของพวกเขาค่ะ วินาทีแห่งความภาคภูมิใจนี้ และ นี่คือแชมป์ของ Free Fire World Series สองพันยี่สิบเอ็ด Phoenix Force
แชมป์โลกแชมป์โลก
ตัวแทนจากประเทศไทย
โอ้โห สุดยอดจริงฮะ เหนือคำบรรยายครับ Phoenix Force ครับ
เก่งมากๆจริงๆ
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
อ้าว ตายแล้วเหรอ ไอพวกอินโดอ่ะตายแล้วเหรออ้าม ก็โอเคครับผมสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมอยู่นะตอนนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องท่าน BIKII X ทู เฮ้ย มันไม่ธรรมดาวันนี้เป็นไงเห็นท่าพี่ชูถ้วยหรือเปล่าก็เนื่องในโอกาสที่วันนี้ประเทศไทยของเราเว้ยน้องๆหนูๆทุกคน Phoenix Force นะครับคว้าแชมป์โลกไปได้เป็นที่เรียบร้อยก็แบบชูถ้วยกันอลังการพี่ก็อยากจะออกมาเนี่ยขอแสดงความยินดีอะไรปีดาด้วยหน่อยนะครับก็โอเคครับน้องๆหนูๆทุกคนเนื่องจากทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่า Phoenix Force เนี่ยได้แชมป์โลกนะครับทุกคนแต่ว่ามันมีเรื่องที่พี่ยังคาใจพี่ไม่ได้ดูเกมที่หนึ่งกับเกมที่สองเฮ้ยเสียใจแต่พี่ก็รู้ข่าวข่าวพี่กำลังแบบแว้นรถเลยแว้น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 อยากโดนอยากโดนอยากโดนช้อนแกงว่ะแต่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  เฮ้ยไม่ใช่ก็พี่พยายามก็แบบขับรถกลับมาดูให้เร็วที่สุดแต่พอมาถึงบ้านมันจบไปแล้วเกมที่สองแต่พี่ก็ได้รู้ข่าวข่าวมาว่าแชมป์สองเกมรวดเฮ้ย เกินไปหรือเปล่าตอนแรกพี่ก็ว่าจะแบบไม่มา react ช็อก reaction แล้วนะครับเพราะว่าพี่ก็รู้สกอร์แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆละพี่ก็อยากจะดูหน่อยว่าฟอร์มแชมป์เขาเล่นกันยังไงเกมหนึ่งอ่ะเออแต่ว่าถ้าใครอยากให้พี่ทำเกมสองด้วยก็ลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับไอทีมนี้มันตึงเกินไปหรือเปล่าพี่ก็อยากจะดูฝีมือพวกเองว่าเปล่าแล้วอีกอย่างหนึ่งที่พี่อยากจะออกมาทำคลิปนี้เพราะอะไรรู้เปล่าอยากแซะอินโดนีเซียครับก็ <coughs> ได้ข่าวว่ามาคอมเมนต์ในช่องพี่เต็มเลยนะว่าแบบอินโดโนหนึ่งอะไรอะ Thailand offline แบบประมาณว่า noob อะไรอย่างเงี้ยคอมเมนต์เยอะกันจังเลยเป็นยังไงมึงโดนตบกระดอเลยเฮ้ย โดนตบกระดุ้งกระดิ่งเลยอ้ำ <coughs> ก็ได้ข่าวว่าอะไรนะอ่ะ เอฟ อาร์ เลยนะ First First อะไรนะ First Rookie หรือเปล่า <laughs> เอ้ยมือใหม่แล้วเปล่า ก็เห็นมาคอมเมนต์กันเยอะเหลือเกินว่าอินโดนีเซีย no one no god รู้สึกว่า EVOS จะไปบ่อย sorry นะโทษทีโทษทีไม่ได้อยากจะออกมาขิงอะไรแล้วเขามาโจมตีเราก่อนนะครับทุกคนนะก็เข้าใจพี่ด้วยเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเกมที่หนึ่งเนี่ยอินโดนีเซียเขามั่นใจขนาดไหนมาโชว์ฝีมือโชว์ตึงแล้วไทยเราทำได้ดีขนาดไหนถึงคว้าแชมป์ไปได้เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลย Let's เอ้านึกว่าเน็ตหมุนละสิไม่ใช่ <laughs> Let's go
โอเคครับนี้พี่มีเว็บสุ่มเพชร Free Fire มาแนะนำมาดูที่เพชรพี่กันก่อนนะครับตอนนี้มีอยู่สองร้อยสิบเอ็ดเพชรเท่านั้นเองเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเว็บสุ่มเพชรตัวนี้มันจะดีขนาดไหนครับนี่เลยครับเว็บยี่สิบสี่ Store ครับบอกเลยว่าเขาอัปเดตเกมใหม่นะบอกเลยว่ารางวัลแจกดีมากๆครับทุกคนดูกันครับก่อนอื่นเลยมาที่บนขวาตรงนี้เข้าสู่ระบบครับแล้วไปที่ล็อกอินด้วย Facebook ครับผม หลังจากนั้นครับทุกคนครับมาที่หัวข้อเติมเงินครับแล้วแจ้งโอน True Wallet ครับเข้ามาหน้า True Wallet แล้วจะเห็นเบอร์โชว์อยู่ตรงนี้ครับโอนเงินเข้าไปได้เลยอยากเติมเท่าไหร่โอนเข้าไปเลยครับพอโอนเงินเสร็จเรียบร้อยครับทุกคนจะได้เลขอ้างอิงครับก็นำเลขอ้างอิงมาใส่ตรงช่องเลขอ้างอิงตรงนี้ได้เลยครับทุกคนพอกรอกเลขอ้างอิงเสร็จเรียบร้อยครับทุกคนรอหนึ่งนาทีนะครับแล้วกดยืนยันข้อมูลได้เลย พอเติมเงินเสร็จครับทุกคนกลับมาหน้าแรกอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนพอกลับมาหน้าแรกเสร็จครับน้องๆจะเห็นหัวข้อสุ่มของรางวัลอยู่ตรงกลางตรงนี้ครับกดคลิกเข้าไปเลยวันนี้พี่จะแนะนำเกมที่เรียกว่าโยกสล็อตนะครับแต่มันมีสองอันนะครับดูดีๆนะพี่จะมาเล่นโยกสล็อตอันนี้ดีกว่าของรางวัลเยอะแยะมากมายแล้วจ่ายดีด้วยนะครับทุกคนเข้าไปดูกันเลยนี่ครับเข้ามาสู่หน้าเกมเรียบร้อยเราเห็นของรางวัลโอ้โหเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยทุกคนเห็นเปล่าสุ่มครั้งละสิบเครดิตเท่านั้นนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าพี่จะโชคดีหรือเปล่านะครับน้องๆเริ่มทำการสุ่มกันเลย let's go ไม่ได้รางวัลหนึ่งอันอย่างนี้แสดงว่าชัดเจนอีกแล้วแจ่มแจ้งแดงแจ๋พี่น่าจะเจ็บปวดรวดร้าวจริงๆเลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย คุณได้ Garena พันห้าร้อยเชลคือยังไงเฮ้ยแค่ช่องเดียวเหรอพี่เข้าใจว่ามันต้องเหมือนกันสามอันทุกคนแค่ช่องเดียวโผล่มาพี่ได้รางวัลเลยเกินไปเปล่าเกินไปเปล่าเกินไปเปล่าเฮ้ยเอาอีกเอาอีกไม่รอแล้วทุกคนไม่รอแล้วแค่ช่องเดียวเท่านั้นวิเกมมันดีเกินทุกคนไม่เล่นไม่ได้แล้วนะแบบนี้ของรางวัลออกดีเกินมาเลยหนึ่งอันเฮ้ยสามพันเฮ้ย สามพันช่องเดียวก็พอ ว้าโยพันห้าร้อยเชล Garena อีกแล้วทุกคนนี่ฮะได้พันห้าร้อยเชลสองใบครับเดี๋ยวพี่ไปเติมให้ดูนะทุกคนไปลุยโอเคครับวิธีการเติมเกมง่ายๆครับเข้ามาที่หน้าเว็บเติมเกมครับแล้วกดเข้าไปที่ Free Fire ครับหลังจากนั้นล็อกอินตามที่น้องๆสะดวกครับพอทุกคนล็อกอินเสร็จครับให้เลือกที่หัวข้อ Garena นะครับตรงนี้ครับปั๊บกดเข้ามาแล้วก็นี่พอกดเข้ามาที่หน้าจอเติมบัตร Garena นะครับก็นำเลขรหัสที่ได้รับครับมาใส่ตรงช่องตรงนี้แล้วกดยืนยันได้เลยนะทุกคนไปไปดูกันต่อ รหัสแรกมาแล้วนะทุกคนกดยืนยันไปเลยนี่ยินดีด้วยคุณได้รับทั้งหมดนี่ครับพันห้าร้อยเชลตรงนี้ครับ สามพันหกร้อย กว่าเพชรนะทุกคนนะไปเอาอีกรหัสหนึ่งกันเลยดีกว่าครับรหัสที่สองมาเลยดีกว่าไปเติมครับโอเคกลับมาหน้าเติมเกมเรียบร้อยแล้ววางรหัสแล้วกดยืนยันไปอีกหนึ่งทีอ้าวได้มาอีก สามพันหกร้อย กว่าเพชรรวมกันสองครั้งก็น่าจะประมาณ เจ็ดพัน กว่าเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันครับว่าพี่เนี่ยได้เพชรจริงหรือเปล่าไปหนึ่ง สอง สาม let's go เจ็ดพันหกร้อยเจ็ด เพชรครับน้องๆทุกคนเพชรเข้าจริงไม่ได้จกตาครับน้องๆหนูๆครับนี่เลยครับน้องๆหนูๆทุกคนยี่สิบสี่ Store เกมใหม่เขาอัปเดตมาแจกเยอะแจกจริงครับทุกคนครับมาลองเล่นมาใช้บริการกันได้ครับบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนครับแต่ตอนนี้ครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อเลย let's go
สาม สอง หนึ่ง
เอาละเว้ยทุกคนเกมแรกเกมแรกพี่อยากจะดูเหลือเกินว่าแบบความตึงของเขามันจะขนาดไหน ทำเอฟเฟกต์ดีนะพี่ชอบการทำเอฟเฟกต์แบบนี้มากเลยมันเหมือน เอ็ม วี เพลงอะแต่มันอันนี้มันก็แบบระดับโลกมันก็ต้องล้ำอ่ะเนาะพี่ก็เข้าใจ ก็ บอกน้องๆก่อนเลยว่าพี่ไม่ได้มีโอกาสไปนั่งอยู่หน้าเทวีเอ้ยทีวีให้น้องๆดูก็ดูพี่ผ่านช่องพี่ละกัน มาโฟนิกฟอร์สนะครับทุกคนนะกระโดด ลงหอนาฬิกาบ้านเขาเลยนะครับต้องบอกว่าก่อนที่โฟนิกฟอร์สเนี่ยจะลงหอนาฬิกาแต่ก่อนเขาบ้านเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้นะเขาไปแย่งชิงจากอิลูมิเนตมาก่อนนะครับน้องๆทุกคนตอนนั้นมีการ fight กันในน่าจะ Pro League season สองแย่งกันตอนก่อนจะเริ่ม Pro League season สอง scrim นี่คือแบบแย่งกันยับยับจนแบบอิลูมิเนตอาจจะต้องแบบยกอ่าหอนาฬิกาให้กับทางโฟนิกฟอร์สไปนะฮะน้องๆทุกคนอ้าวเฮ้ยพี่มันก็มีข้อมูลเหมือนกันนี่ว่าข้อมูลก็มั่วหรือเปล่าก็ไม่รู้ ตอนนี้ครับ เอฟ อาร์ ก็คือ First Rider Rookie First Rookie นะครับที่เขามั่นใจนักมั่นใจหนากับตรงนี้เจอกับกีกนะครับพี่ขอพูดก่อนเลยว่ากีกเนี่ยพี่จำได้เนี่ยพี่เห็นกีกเนี่ยบ่อยหลายครั้งแล้วในการแข่งขันหลายๆอย่างซึ่งแบบเขาไม่ค่อยเอาอะไร <laughs> เขาไม่ค่อยเอาอะไรเขาแบบ สายโยนอ่ะสายโยนอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันในเกมแรกตอนนี้ครับ เอฟ อาร์ ได้ไปแล้วหนึ่งคิวเพราะฉะนั้นตอนนี้ เขาอยู่อันดับหนึ่งเลยนะ First Rookie อ่ะโอ้โห พวกเองว่าไงอินโดนีเซีย number one number god ตัวตึงพี่ก็ไม่อยากจะขิงเขาหรอกก็แบบ เขามาขิงก่อนอ่ะ เอออันนี้ก็ บิมาสกินะครับถ้า เอ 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 เนี่ยได้เข้ารอบมาก็จะต้องมาตำกันตรงนี้แหละสามเต้พี่ว่า เอาละ เอฟ อาร์ ครับวิ่งหาแล้วตรงนี้ กี่ครับเฮ้ยเปิดดีลูดดีลูดดี
จบเป็นที่สามสำหรับทีมไทยเราแล้วเหมือนจะปะกันเข้าให้ตรงนี้นะครับผม
เฮ้ย เนี่ยพี่บอกแล้วว่าเขาไม่ค่อยเอาอะไรเท่าไหร่อะครับน้อง
นี่คือเซฟ
จังหวะเมื่อกี้ถ้าเป็นแบบโจนะเป็นอะไรแบบเดอะคูสอะไรอย่างเงี้ยพวกเองว่าไงวะอ้าวล้มไปหนึ่ง
แล้วครับพี่บอลครับ
ข้างล่างล้มไปหนึ่งเขาเปล่า damage กับพริบแดงๆเฉยๆมาดู
ครับมีคนออกมา
เอฟ อาร์ กัน
นี้ครับจำนวนคนได้เปรียบ
ดูเขาไม่สู้เขาไม่มีปืนหรอมีนี่หว่าอ้าวนี่ไงเปิดหัวได้ด้วย
ได้ดีพอ
อ๋อเปิดได้สองด้วย
ครับท่านผู้ชมครับ เอฟ อาร์ กำลัง
ไอ้ภาพมันเป็นนุ่งหน่วงนะทุกคนเนาะ
ที่มีแค่สองคนข้างในเมืองนี้เท่านั้นแล้วโจ๊ก
เฮ้ย เอฟ อาร์ ล้มไปสองกิ๊กล้มไปเหลือหนึ่งโอ้โหหนีวะ
ท่านผู้ชมนะแล้ว
ปุ๊บเขาหนีได้ไวนะไม่ได้งก
ปกติเกาะแก้วนี่น่าจะต้องลงสองตี้นะถ้าปล่อยให้ เอ แซด อี ลงตี้เดียวนี่พี่บอกเลยว่าฟาร์มชิล e สปอร์ตของฟูมาตาฟักเกอร์
ถ้าในเมืองมี
โดนดักสะพานด้วยเขาน่าจะเห็นนะพี่ว่า วี ไอ พี น่าจะเห็นนะ
ดันไปฉี
ดักสะพานเขาว่าพี่ว่าเขาน่าจะเห็นแล้วเขาก็น่าจะรู้เพราะว่าดูจากการดูร่ม ร่ม นะฮะดูจากร่มก็น่าจะรู้ว่ามีคนดิ่งมาตรงนี้อ่าแล้วเลือกไม่เข้า ลาว ออกเสียงแล้วลาว
เองครับ
ลาวมันคือสังกัดสังกัดหนึ่งของแบบต่างประเทศที่แบบเหมือนคล้ายๆ เอ็ม ไอ ที เอช หรืออะไรเงี้ยที่มีแบบแก๊ง Streamer แก๊งอ่าคนดัง Youtuber อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันไม่ใช่แค่ทีมแบบกระหล่องกองแก๊งทีมหนึ่งนะครับมันคือทีมที่แบบดังระดับโลกมากๆอ่า แอล จี ดี เอส นี่ก็เจอบ่อยในรอบเอเชียรวมถึงอ่าอะไรนะรอบ final อ้าว มาชิดโรงงานครับสองคนปล่อยคนชิดโรงงานไว้สองแล้วก็เล่นป้อมสอง แอล จี ดี เอส ที่พี่พูดถึงเมื่อกี้คือการแข่งขันอินโดนีเซียอ่าตั้งแต่ สองสาม ปีก่อนนะครับ
ใช่ครับเขามักจะ
บี ที เอส นี่ก็เป็นทีมที่ค่อนข้างดังมากของอ่าประเทศเกาหลี
แฟคทอรี่
นะครับ ที่เขาอ่าร้องเพลง ไม่ใช่หรอนะมันแบบ บี ที เอส แบบวงเกาหลีเออ
นี้ที่บอกว่า ฟอร์สเพราะว่าท่อ
มาดิ
นานมากเคาะมาไกลๆตรงนี้เดดคูดครับ
เปิดปะ เฮ้ยโฟนิกฟอร์ส ว่าไงครับเฮ้ยเฮ้ย
แล้วอยากเข้าหัวไปก่อนโจ้นะตรงนี้เฮ้ย กินอะไรมาน่ะโจ้นะตรงนี้ผู้ชมนะครับผมแล้วหงายไปก่อนหนึ่งทีตรงนี้
สไนคารถตึงไปเปล่า
เอาสุดจัดนะจังหวะนี้โตโจ้นะมาแต่ว่าต้อง
โอ้ย
เอฟอาร์ ก็มาด้วย
ชมทีมจังหวะนี้ฟินิกฟอร์สมีเหลี่ยม
เมื่อกี้เห็น เอฟ อาร์ ใกล้ๆ
จุดเมื่อกี้เนี่ยค่อนข้างที่
เมื่อสักครู่ครับที่โจยิงเข้าไปตรงนั้นครับหาย
loud loud โชว์หน่อย
แตกไปดิ
ไปเลยครับ
ว่าไงตีนี้
เขาวุ้นครับเก็บตัวของแซมสิบสามไปได้ครับแล้วก็ซ้ำออกจากเกมมาเลยครับจากทีมเราครับ
เปิดไปหนึ่งแซมสิบสาม อ้าว EVOS เหรอ อินโดนีเซียเหรอกัดฟันพูดก่อนแล้วกันแล้วก็ไม่ได้ตึงเท่าไหร่เนาะ
ไปฮะ เจอทีมลาวแล้วทีมเราเนี่ยคนไม่ครบด้วยฮะเหมือนเขาจะอยู่ใกล้ๆ
คุมสองอ่ะสองคุมสี่เฮ้ยแล้วหนึ่งนี่หนึ่งลุมสี่นะ
กับทางฝั่งของไซเรนด้วยนะเหมือนทีมเราเนี่ยจะแยกเป็นสองจุดนะ
เฮ้ย
จุดหนึ่งเนี่ยเพื่อนที่อยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหล้ม
ถ้าออกไม่ได้คือจบเลยแล้วแม่นๆนี่ครับบอกแล้วระดับโลกเขายิงกันอย่างนี้มิสเตอร์ไฟครับ
มิสเตอร์ไฟว่ะ
คนนี้คนเดิม
trade ไปคนละหนึ่งแลกกันไปคนละหนึ่ง
เสียวีไปเสียคาอุนไปเราลำบากนะฮะ
เอาแล้วเพอินคุณเก่งนักใช่ไหมมานี่ผม
ว้าวแบบนี้เลยเหรอ
แล้วนี่นี่พี่
เดี๋ยว
นั่นไง
บอลเข้าหัวไปก่อนหนึ่งทีนะตัวของสกายงัดเข้าไปก่อนหนึ่งทีแล้วโนด้าล่วงลงไปแล้วครับแล้วอีกคนหนึ่งเอายังไงดีเข้ามาก่อนแล้วจะไปไปแล้วเพื่อนตรงนี้ไม่
ไปเลยเรียบร้อย
โอ้โหถ้ายิงโดนนี่สุดยอดนะ
พี่กำลังคิดอยู่ว่าถ้าเมื่อกี้เขาขึ้นอ่า
จังหวะที่เราเห็นกันเมื่อกี้หัวมันโผล่ไปนิดนึง
บนแท่นสลิงก่อนแล้วค่อยเปิดโคโน่อะ
ดู damage ที่จัดแล้วจบไปตรงนั้นนะ
มันน่าจะหัวเขาน่าจะไม่โผล่นะน่าจะดีนะ
เตรียมแผนได้เลยว่าลาวมีโอกาสจบแบบไม่มีแต้มด้วยฮะสำหรับ
ไซเลนส์ก็เลยได้ไปสอง kill ก่อนครับตอนนี้มีสองแต้มแล้วเนาะ
บราซิล
ใช้คำว่าเมื่อสักครู่เห็นแค่ปลายผมนี่ว่ะ
ใช่ฮะค่อนข้างเล็กเลยนะสกายฮะ
แต่ยิงดีนะเมื่อกี้ยิงดีมากวูดเปอร์
ทำได้ดีเลยฮะจังหวะ กดไปตรงนี้แล้ว
วูดเปเกอร์ลากแบบโคตรดีเลยโคตรตึงเลยห้าววี
เน้นเลยฮะแต่ว่าจังหวะ เหลี่ยมนะฮะ
ไอ พีตอนแรกดักสะพานตอนนี้มาดัก
คือตัวของไซเรนเนี่ยเขาอยากเจอโซโซ่ด้วยนะ
ดักเหนือเขาเรียกว่าเหนือเนินสลิง
ในบทสัมภาษณ์นะ
รอแล้วรอว่าแบบเฮ้ยพวกนั้นเผื่อมันมาเผื่อมันมากินเต็มไอ
เอาเลยครับผมยังไงเราก็ยังต้องยอมรับจริงๆว่าหลายๆประเทศดูค่อนข้างเยอะ
เอเอซี อี มีสิทธิ์เจอ
ใช่เดี๋ยวรอดูรอดูในการแข่งขันจริงๆแบบ
อืม
เพราะว่าเนินข้างล่างตรงนี้มันเป็นเนินที่ข้างบนยิงกดลงข้างล่างไม่ได้
นี้นะ มีอะไรเกิดขึ้นตลอดทัวร์นาเมนต์อยู่แล้วฮะ
มีนักวิเคราะห์คนหนึ่งที่เลือกที่จะไปฟินิกฟอร์
แล้วคนจะชอบขึ้นเนินตรงนี้กันมากกว่า แต่อย่าลืมว่าระเบิดอันตรายมากนะ
ไปเลยนะ
ตรงนี้
ครับในเขาเรียกว่า
เหมือนไปทุกคนแล้วนะ
ครับผมโผล่มาอยู่คนเดียวเลยตรงนี้
อ่า meta นี้หรือว่า patch นี้
ไปทุกคนแล้ว
การใช้ระเบิดไม่ธรรมดา
เอสกันบ้างครับกับ วี พี ตรงนี้ฮะตำแหน่งของ
เห็นแล้ว
วี พี เหมือนจะดีกว่าด้วยฮะกับพื้นที่แบบนี้
พี่ว่าเห็นแล้ว
เอาละ
โจ๊กฮะโจ๊ก
เห็นแล้วแล้วเปิดมาเม็ดแรกสามสิบเจ็ด damage ยังเก็บน็อกดาวน์ไม่ได้แล้วกำระเบิดมานับหนึ่งสองสามแล้วปาลอยขึ้นฟ้าขึ้นไปแล้วระเบิดโดนไปร้อยหกสิบเอ็ด damage เอายังไงดีทีนี้คาร์ลอส
ครับผมแล้วเจอกันอย่างนี้ครับคาร์ลอสครับระเบิดเข้ามาก่อนหนึ่งทีแล้วเขาเหมือนจะสวนขึ้นมาตรงนี้แล้วระเบิดทำ damage ไปได้ค่อนข้างเยอะครับ เลยครับคาร์ลอสครับ
ตั้ง ice wall เสียไปสองลูกฟรีๆแล้วล้มน็อกดาวน์ไปหนึ่งทางฝั่งของเอ
และเล่นละเอียดเหลือเกินแต่ตอนนี้ครับดาเด็กตรงนี้ได้ตัวของเดียร่าไปก่อนเอาแล้วท่านผู้ชมครับตัวคนเสียเปรียบ
แซด อี แล้วกำระเบิดปาไปอีกหนึ่งที โดน ice wall สกัดไปอยู่แล้ว วี ไอพี
วี ไอพีเอาสุดไหมแล้วชาโดพี่บอลครับผมตัวแบกของทางโดตัวนี้อ้อมมาไกลมากครับ
อ้อมหลังครับวี ไอ พีกล้าเล่นมากวี ไอ พีอ้อมหลังแต่ทางฝั่งของเอ แซด อีดันขึ้นมาประชิดแล้วประชิด
อ้อมลึกมากจริงกับ minimap ครับพยายาม
ice wall แล้ว ice wall โดนเจาะว่ายังไงจะไปต่อหรือเปล่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ออกขวาออกขวาแล้วขึ้นมา
ขยับตัวเรื่อยๆเรียบร้อยนะ ขึ้นมาแล้ว
ใช่ครับแล้วบุกขึ้นมาอย่างนี้ลูกซองเอาไม่พอครับโอ้โห
แล้วเจอโอ้โหแล้วเรียบร้อยโดนเปิดหัวเข้าไปแปลงเป็นลิงแล้วโอ้โหถลายมาแล้วเขาซ้อนกันได้ว่ะทุกคน
นารูโชครับไปยิงงัดมาได้หนึ่งครับเหมือนจะเป็น วี ไอพีที่น็อกไปสองครับเหลือตัวของชาโดเท่านั้น
อ้าวแล้ววี ไอ พีเหลือสองเปิดมา เอ้า
ชาโดตอนนี้ครับต้องรีบวิ่งขึ้นมาช่วยเพื่อนแล้วครับแล้วโดนงัดเข้าไปเหลือชาโดคนเดียวเท่านั้นครับ
เหมือนยังไม่ยิงนะเหมือนมันแหลกๆเนาะ เออ วีไอพี คนสุดท้ายครับ
ชาโดเพื่อนตอนนี้เพื่อนจะไม่ไหวแล้วชาโดขึ้นมาช่วยหน่อยโอ้แล้วเป็นซันในในมือเอาแล้วท่านผู้
ไหวหรือเปล่า เขาซ้ำไปหมดแล้วแล้วเขาชุบกันหมดแล้วด้วยทุกคน วี ไอพีเรียบร้อย
อ่าท่านผู้ชมนะครับผมตรงนี้
ท่านผู้คุมเมื่อกี้นะ
ผมบอกเลยว่า
เอ้ยเอ้า
โเอ
ไม่ไหวไม่ไหวหรือเปล่าไม่ไหวหรือเปล่าแล้วโคโน่เข้ามาหนึ่งทีแล้วระ
้ยเพื่อนกันพันเก้าอย่าเพิ่งคุยกันก่อนนี่ตัว cover sniper motherfucker โดนเก็บ kill ออกจากเกมไปเป็นอันดับที่สิบเอ็ด
ยะใกล้ๆอย่างนี้โดนลงเรียบร้อยจบอันดับสิบเอ็ดไปเลยครับวี ไอ พี ครับ
โอ้ยัง blank อยู่ฮะ วี พี ฮะ จังหวะแบบนี้ไม่น่าเสียเลยด้วยซ้ำไปพื้นที่ดูโอกาสตรงนี้ดีกว่าเห็นเห็นเลยฮะ
ก็ ท่านบิกกี้คุมสองไมค์อะไรแบบเนี้ย เฮ้ยโทษโทษ
กลายเป็นว่าเขาที่อยู่กันครบกว่าฮะน็อกก่อนก็จริงจากการโดนระเบิดไปฮะของเนร่า
พี่บอลนะครับกับพี่ต้านะครับสองคนก็เป็นนักพากย์ที่ มีคุณภาพสูงส่ง
แต่พอเพื่อนดึงขึ้นมาได้เนี่ยไดรฟ์มาจังหวะการเข้าตรงนี้มันไกลเกินไปฮะไม่รู้เข้าไปไหนฮะ
ถือว่าเป็นมืออาชีพ motherfucker เคยร่วมงานกัน นะครับบอกเลยว่าสองคนนี้ข้อมูลแน่นปึ๊ก
มันเป็นเนินที่มันเป็น slope ด้วยแล้วอ้อม
โอ้โหเอารถมาเตรียม move ด้วยเนาะแล้ววงดูดิวงอ่ะมีอยู่สองตี้นะที่จะเข้าสามตี้นะที่จะ
ข้างล่างด้วยซ้ำไปฮะ ขยับเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็รวมทางซ้ายด้านล่างด้วยฮะ
และจี
เข้าวงช้านะครับมีเอ
เอจากลาตินเมื่อสักครู่ครับเก็บไปสี่ครับพี่บอล
แซด อี แล้วก็ รู้สึกจะเป็น Silence นะครับแล้วก็
นี่คือทีมที่การเข้าทางของเขาอ่ะ
อ่า ลาว
คุณเดาเท่าไหร่ก็เดาไม่ถูกเหมือนคุณดูแบบไปดูสวนสนุกแล้วแบบไปไปดูลิงไปดูลิงแบบโชว์อย่างเงี้ยแบบ
นะครับผม สามตี้ที่จะพยายาม move เข้าวงอยู่แล้วตอนนี้ หลายๆทีมเนี่ยอยู่ในวงกันหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยการปั๊มไอ wall น่าจะพอได้เล่น
เขาบุกเข้ามายังไง ไม่มีทางเดาออกสิบรอบเขาตีให้หมดทุกรอบ
หนักๆเลยอ่ะ อู้แล้วตรงนี้แบบแคมป์
นึกภาพออกเลย
เออไม่เหลือสักรอบจริง
chill แคมป์ฟรีอีสปอร์ตมากแล้วใน
เรื่องตรงนี้ฮะ
โรงงานนะครับมีบี
รอดูสิบ
ที เอสอยู่ด้วยนะครับ
รอบของเราเนี่ยจะเป็นของเราหมดรอบหรือเปล่า
ฟลุโซ
เพราะว่าฟินิกฟอร์นาต้าฮะ
ฟลูโซฟลูโซฟลุโซ
ตำแหน่งค่อนข้างดีตัดสินใจอยู่ที่ตรงเก้าอี้ตั้งแต่ต้นที่โดด
ตี้นี้เป็นถือว่าเป็นตี้คนดังมากๆเลยนะครับ อย่างโนบลูนะครับผมโนบลูก็
แล้วมีทีมสำคัญอยู่ที่นิดหน่อยกับเฟิร์สไรเดอร์เขาอยู่ในพื้นที่ค่อนข้างดีแต่ว่าฟูโซเรายังไม่เห็นเขาอยู่ในซีนมากเท่าไหร่สำหรับในโดดแรกของ
เคยเป็นแบบ อดีตแบบทีมที่ได้แชมป์โลกจากบราซิล นะครับแล้วเขาก็
World Series นี้ฮะ
ต่อต่อยอดผลงาน
นี่คือสิ่งที่ผมกลัว
โนบลูก็ต่อยอดผลงานตัวเองทำช่อง
ยังไงฮะ
อิตาลีมันเป็นจุด
ทำ YouTube ทำอะไรนะครับแล้วทำให้ตัวเองเนี่ย
เหมือนเป็น ทองที่ทุกทีมต้องการหมดเพราะว่าพื้นที่มันสวยครับ
ตอนนี้สิบกว่าล้าน subscribe แล้วนะครับผมก็
อย่าบอกนะว่าเหตุการณ์ตรงนี้
ถือว่าเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็เป็นนักแข่งที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงมหาศาลมากๆ
นี่ครับบุกเข้ามาแล้วนกกี่ตัวไม่รู้เหมือนกันครับพี่บอลเยอะเหลือเกิน
อย่างตอนนี้พี่ก็รู้มาว่า The Cruise เนาะเคยได้เอ็ม
นกไซเรน นกเบิร์ดเดอะสกาย
วีพี
และนกฟีนิกซ์นก
ทั้ง Pro League ไทยเอ่ยอะไรเอ่ยแต่ว่าน้องยังไม่ได้
ไรเดอร์
เยอะมากครับผมตรงนี้เฟิร์สไรเดอร์นี่เป็นนกใช่ไหม
มุ่งทำ YouTube เป็นหลักมากๆถ้าน้องมาทำ YouTube เป็นหลักมากๆกระแสน่าจะบูมแล้วก็ดังแบบมหาศาลน่าจะอะไรฉุดไม่อยู่
ใช่ครับเป็นนกครับเป็นนกฮะแต่นกประมาณครึ่งตัวครับผมถ้าเอ ช คิว Esports มานี่สับ
ก็เสียดายถ้าน้องไม่รีบดันตัวเองตอนนี้นะแบบ
ผมกลัวเนี่ยนกยิงกันไปยิงกันมาเนี่ย
ถ้าไอ้เดอะคูดดันตัวเองตอนนี้พี่บอกเลยว่า
ไอตัวของพญาเสือโคร่งเสือขาวตรงนี้จะเงียบๆกันอยู่แล้วเฟิร์สสกายระเบิดไปได้แลมโบ้ก่อนเอาแล้วตรงนี้ครับผม
อะไรก็หยุดไม่อยู่แล้ว บี ที เอส ครับน็อกระเบิดไปแลมโบ้โดนระเบิดล้มน็อกดาวน์ลงไปครับอยู่ใกล้ๆตรงนี้ครับ
อ้าวงานเข้าแล้วดูฮะโคนอสไปเนียนเก็บลีโอตัวสำคัญเอ็ม
และทางฝั่งของราวนะครับผมสามารถล้มน็อกดาวน์เอช คิวมาได้ด้วย
วี พีของทีมเขาเลยด้วยซ้ำไปแล้วสังหารไปเลยโคนอส
ไป
น่าจะเก็บ
คนเดียวนะครับ
หุยซ้ำได้ด้วย
โคนอสเนี่ย
คนเดียวจากลาวตรงนี้นะ
เขาอยู่ในบ้านหรือเปล่าซ้ำได้ไงวะเพื่อนไม่ช่วยหรือไง
ใช่ฮะ
คิวฟีดวิ่งเข้ามาอย่างนี้โอเคแล้วพี่บอล
ฮัลโหล
เบียดกันครบสี่คนยังสบายใจได้อยู่ฮะ
ฟินิกฟอร์สอ่ามีเลสโซนมาด้วย
สามแสนสี่แสนคนตรงนี้
แล้วด้วยความที่คนมันเยอะและเลสโซน
สี่แสนคนเหรอเฮ้ยไลฟ์สดคนดูถึงสี่แสนเลยเหรอ ยัสลูดมยาแป๊บ
เอานะดูไม่ค่อยเป็นใจให้สักเท่าไหร่หรือเปล่าพี่นิฟอส
ใช่ตรงนี้ได้แล้วฟูโซ่เนี่ยสามารถปิดหลังได้เลยนะฮะตอนนี้
เอฟ อาร์อยู่ใกล้ๆโอ้ไฟขึ้นหัวอย่างเท่ครับ
ตรงนี้เดาไม่ออกจริงๆว่า
ตอนนี้พี่พี่กำลังดูทรงว่าอินโดนีเซียน่าจะมั่นใจจ๋าๆเลยมั่นใจว่าแบบ
ใช่ฮะ แล้วฮะ
เฮ้ยอินโดมาว่าอินโด reaction แบบเต็มที่เพราะว่าแบบเขาแบบ
เอาแล้วครับผมฟูโซ่ขยับเข้ามาแล้วครับแล้วขอบขอบตรงนี้ผมบอกเลยว่าถ้าคุณอยากจะได้ที่นี้อีกหนึ่งคน
หัวติดไฟไงแบบประมาณว่าเดือดจัดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อีกหนึ่ง
อู
ทีมไทย้เราเนี่ยไปอยู่นอกอาคารกันแล้วนะย้ายไปอยู่ตรงหอคอยถึงสองคนนะตำแหน่งตรงนั้นที่เงียบอยู่นานนะ
สิบทีมสามสิบสามคน EVOS อยู่ในโกดังข้างๆ
แลมโบ้เนี่ยเล่นอยู่แต่ในด้านนอกนะมีรถอยู่หนึ่งคันถึงสองคันนะในการที่จะขยับขยายพื้นที่ได้อะ
ที่จะเดินขึ้นมาด้วยถ้าวงบีบมา EVOS น่าจะต้องขึ้นมาจากทางด้านล่างเนินตรงนั้นมาเจอกับ
เดินเล่นสองสองครับตอนนี้ครับสำหรับตัวของฟินิกฟอร์สเนาะแล้วตัดมาที่
Phoenix Force อืมแอลจี ดีเอสต้อง move ครับ
แอล จีดีครับ
แล้วจะต้องเข้าไปเจอโกดัง
เป็นอีกหนึ่งทีมที่ต้องขยับเข้ามาเหมือนกันครับแต่ดูจากทรงการแล้วไม่น่าจะขยับ
โกดังจะต้องนัวดูทรงแล้วโกดังสามสี่ตี้จะ
แน่นอนนะตอนนี้ต่าง
ยากสักเท่าไหร่ครับแล้ว
ต้องนัว เอฟอาร์เจอกับฟูโซ
ใส่กันเลยหรือเปล่าตรงนี้ครับฟูโซ่ครับผมบราซิลใครก็ได้ตรงนี้นะครับผม
ฟูโซมาแล้ว
โอ้โหแล้วแกลงมาแกหาเรื่องเขาไปทั่วเลยครับแล้วกำลังจะเจอกับ
ยิงยันเข้าไปก่อน
เอฟ อาร์ หรือว่าเฟิร์สไรเดอร์นั่นเอง
เอ็มเจ็ด
ตัวเองครับดูบู
ยิงใส่ตัวเอง
แล้วโจ๊กเกอร์ครับงัดเข้ามาถึงสองตรงนี้ครับผมแล้วเข้ามาซ้ำโดยตัวของจาป้าตรงนี้แล้วจาป้าโดนเข้าไปอีกหนึ่งโดยตัวของโจ๊กเกอร์
โอ้โหโดนหลังเข้าอีก
เหลือหนึ่งครับ
เอาแล้วคนเดียวจะเป็นพระเอกหรือเปล่าแล้วเลือกที่จะชุบก่อนครับเอาชัวร์สำหรับตัวของเฟิร์สไรเดอร์ตรงนี้ครับ
อินโดมันกรีดการ์ดจังหวะนี้อินโดมันกรีดการ์ดเลย
มาดิฮะไปได้เขาตัวเองโดนเองเฉยเลยนะฟูโซ่แล้วโกคิวที่เป็น sniper ที่อยู่ด้านนอก
เหลือคนสุดท้ายก็อตคิว
โอ้เล่นไม่ได้นะกับจังหวะตรงนี้มี
ตัวโค้บบางทีแบบ
เอ็ม เจ็ดสิบเก้าด้วยก็เลยเฟิร์สไรเดอร์ที่ได้ถือจังหวะตรงนี้ต่อ
โอ้ยไม่ได้อยู่กับเพื่อนมันอันตรายเนาะ ดู kill feed รัวๆครับมิสเตอร์ไฟยิงเอช
คิวไปกับอีวอสต่อด้านนอกครับ
คิว เมื่อกี้ล้มน็อกดาวน์ลงไปในจังหวะ move เข้าวงนะ
เอาแล้วครับผม อย่างนี้ไม่ใช่เรื่องดีเหมือนกันนะ
เฮ้ยวงบีบมามุมนู้นเลย
ลำบากนะฮะที่อยู่ด้านนอก
มุมนู้นเลยครับน้องๆ
เอสตามมาหลังเอ้า
อาปาแล้วหงาย
เอ้า
ไหนอะ
หลังก๊อตคิวมาจากไหนไม่ทราบครับพี่บอลครับบาเลตทะลุเข้ามาก่อนหนึ่งทีเรียบร้อยเกือบตายดีเพื่อนชุบครับ
ก็อตคิวครับมาจากไหน โดนคอละ ปูโซ่น่าจะแตกไวอะดูทรงละ
ใช่ฮะแต่เขาไม่เปิดตำแหน่งนะครับต้าตัวของก็อตคิวฮะ
เจ็ดคิว เอแซดอี ห้า
น่า
ครับผม
คิว
จะเล่นยาก EVOS น่าจะตามมาปิดซ้ายมือตรงนี้
อีโวด้านล่างเนี่ยอีโวดูว่าอีโวจะขึ้นทางนี้หรือว่าอีโวจะไป
ไกลฮะด้านหลังเอสน่าจะโดน
นี้เนี่ยวงไปเข้ากับฟินิกซ์ฟอร์นะพี่บอลนะ
ขึ้นทางโฟนิกฟอร์ส สำคัญ
นั่นไงฮะ
เอาแล้วครับก๊อตคิวครับได้ตัวของออมบลักไปอีกหนึ่งครับท่านผู้ชมครับแล้วโจ๊กเกอร์ปิดก๊อตคิวไปเอฟเอ็กฟูโซ
อุ้ย เอ็ม เจ็ดสิบเก้าด้วย เอาละเม็ดที่หนึ่ง เบม
เอเจ็ดสิบเก้าครับ
จบอันดับสิบโอ้โหเกือบขาดครับช็อตนี้ครับทิ้งเข้ามาโค้งๆก่อนครับท่านผู้ชมครับไอ
แบวไอวอทัน เชียระดับโลก
โอ้โห
วอลยังมีอยู่แล้วเหมือนดวงจะยังเข้าข้างเขาอยู่ครับ
ระเบิด มันถึงเหรอ
เป็นช็อต
ระเบิดสแปมเข้ามาตรงนี้ครับเหมือนจะพยายามที่จะโถมเข้าไปด้านหน้าครับแล้วมี
อ๋อระเบิดกดดันกดดันกดดันเฮ้ยดันเลยเหรอ มั่นใจเกินอินโดนีเซีย
เอ็มเจ็ดสิบเก้า อยู่ครับพี่บอล
โอ้เป็นช็อตที่
อินโดตอนนี้น่าจะกรีดการ์ดกันนะยูทูบบอก Youtuber เขาน่าจะกรีดการ์ดกันหมดอ่ะ
นิดเดียวเท่านั้นเองฮะเล็งอย่างดีแล้วของมิสเตอร์ไฟฟูโซ จบเป็นอันดับสิบไว้สำหรับในเกมนี้เปิดมาเกมแรกไม่ดีเท่าไหร่ทีมจากบราซิลฮะ
เก้าทีมยี่สิบเจ็ดคนกับวงที่สี่ครับ
โอ้โหแล้วเอสครับตรงนี้ครับห้าคิวครับตัดมาอีกทีเยอะ
มุมสูงหนึ่งตี้สองตี้สามตี้สี่ตี้ครับแล้วมีโฟนิกฟอร์สรอรับอยู่ครับถ้าดันเข้ามานะ
เฟิร์สไรเดอร์ฮะ แรงกับเพอินอย่างต่อเนื่องครับตอนยังลงบนโลโก้อยู่เลยฮะ
รอรับอยู่นอกกำแพงอยู่สี่ตี้ในโกดังเดือดแน่นอน
ส่วนสถานการณ์ทีมไทยยังไม่มีชื่อใน kill feed เท่าไหร่ฮะ ยังอยู่ในตอนนี้เอคิวไอโดสตรีทนะเก็บทางโรสดีวายเล่นมาแล้วกับ
อ่าจบไปเอช คิวครับต้องเข้าวงนะเราต้องดันมาทางโกดังเนี่ยเห็นปะ EVOS รับอยู่ครับ
ตี้ทางฝั่งของเวียดนามฮะ
ตอนนี้อีโวเฮละไม่ใช่อินโดอินโดเฮเฮ้ยด้านซ้ายเปิดมานี่นี่เขาจะดันมาเห็นปะแต่เรารอรับ
ครับแล้ว แล้วเด้งเข้ามาดีเลยเจ็ดเก้าเดอะคูดเรียบร้อยได้ตัวของคูดไปก่อนครับแล้ว
เป็นเอ็ม เจ็ดสิบเก้าครับที่รอรับอยู่
ซ้ำออกจากเกมไปครับมาแล้วคิวที่สองจากฟีนิกซ์ฟอร์ครับ
เฮ้ยได้อีกหนึ่งหนองดาว แอล จี ดี เอส ล้มน็อกดาวลงไป
มาช้าแต่มาชัวร์ครับตรงนี้ครับแล้วสี่สิบเก้าได้ตัวของหยวนไปอีกหนึ่งจากฟีนิกซ์ฟอร์ตรงนี้ครับ
ทำได้เปล่า ยังไม่ได้ยังไม่ได้ มีคนมีคน steal kill ปะเนี่ย
แถวหน้าจาก ไทยฮะสองคนนี้ฮะ
เออสวย
เป็นไกเตอร์เก็บไปได้เดือดคูส
นี่ครับผมเอาแล้วเวกเตอร์คู่
องแล้ว
ทำงานแล้วครับ
ทีมไทยตอนนี้ฮะ
เอาแล้ว รอลุ้นกันเลยครับพี่บอลครับ kill feed เด้งขึ้นมาถ้าฟีนิกซ์ฟอร์อยู่ด้านซ้ายมือคือโล่งอกแน่นอนครับตรงนี้ตัวของออฟได้ตัวของทอมเดนไปก่อนครับท่านผู้ชม
บี ที เอสบี ทีเอส รับรับไซเลนครับ เอฟอาร์ ยิงบี ทีเอสล้มน็อกดาวน์ไปหนึ่งนะ อุ้ยเดือดจัด ดูดิมุมล่างขวาเดือดมากแบบประมาณว่ามันมีสี่ห้าทีมได้ปะเนี่ยสามสี่ทีม
แล้วจ้าครับได้ตัวของออมบักไปครับเทรดคืนกลับไปได้แอลจี
แอล จีดีเอสครับสายเอาตัวรอดอยู่แล้วทีมนี้
ดี เอส เหมือนจะขยับเข้ามาไม่ได้มากกว่านี้ครับพี่บอลครับ
ก๊อต บีทีเอสคิวไม่ใช่ล้มน็อกดาวน์
ใช่ฮะหลายทีมตอนนี้ได้แบบมือค่อนข้างเยอะตอนนี้สเปรย์พี่พยายามที่จะเก็บทางฝั่งของแอล
เอฟอาร์ ไปได้ เข้าไงอันเนี้ยเข้าไงอ่ะยากละเพราะว่าโฟนิกฟอร์สล็อกขอบโกดังอยู่แล้วถ้าเข้าใน
จี ดี เอสไปฮะ อยู่หลังรถตรงนี้น่าจะเล่นยากมากๆไปก่อนเลยสเปรย์ฮะ
โจนฮาครับพี่บอลได้คิวนี้มาครับแล้วปิด
โกดังจะเจอกับ ไอ้อะไรนะเอฟอาร์ด้วยบี
แอลจี ดี เอสจบอันดับแปดไปตอนนี้ฟินิกซ์ฟอร์ครับ
ทีเอสด้วย
โอ้โหตำแหน่ง
ช้าแต่ชัวร์สี่คิวมาแล้วดามโบโดนเข้าไปก่อนหนึ่งทีเหลือแค่โจ๊กเกอร์คนเดียวเท่านั้นจะทำช็อตปฏิหารเหมือนเมื่อสักครู่ได้หรือเปล่าครับ
นี่ไง เอฟอาร์ ขึ้นด้านบนเหรอ หกคิว
เฟอร์ไร
แล้ว
เอ
เดอร์ครับ
ระเบิดย้อยๆเข้ามามันยังไม่ลงแหล่งครับท่านผู้ชมครับพันยาเข้าไปก่อนตอนนี้ยามีหกไอวอลแค่หนึ่งครับ
สวีดีโคตรสุด เฮ้ย เฮ้ยพี่ต้าเอาอ่ะ
ยังปั๊มอยู่แล้ววงอยู่ที่เราด้วยฮะดูฮะใน
บักต้าว่ะเอาว่ะบักต้า top form
minimap ตรงนี้ฮะฟินิกฟอร์สอยู่ด้านในถึงสอง
เอาแล้วท่านผู้ชม
เออไม่ใช่เมื่อกี้พี่บอลเหรอ
คนแล้วเป็นตัวของแลมโบ้แล้วก็เดอะคูสด้วยฮะ
อ่านี่ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาล็อกอยู่
เอาแล้วโจ support จากด้านหลังไกลๆตรงนี้ครับคิว feed เด้งเข้ามารัวๆครับน็อกดาวน์แต่ยังไม่สามารถที่จะซ้ำได้ครับแล้วตัวของซีเข้ามาแล้วครับผมหรือว่า
วี เอส เอสครับ ระเบิดว่าไง ไซเลน โอ้โหบีทีเอสโด
กับระเบิดแล้วยังไงเดอะคูดหน้ามีด้านหลังมีเอายังไงดี
เอบูเอบูมันชื่ออะไรอาบูเอบู
เอฟอาร์ถูกปิดจบอันดับเจ็ดแล้วระเบิดเข้ามาลงแหล่งตรงนี้ครับได้เพิ่ม
เอฟอาร์จบไปอันดับเจ็ดอ้าว kill เยอะแล้วไงน้อง EVOS จบน้อง EVOS จบน้อง Thailand motherfucker โดดยิงโดดยิง
ฟินิกฟอร์ใส่คิวเข้าไปแล้วแล้วเข้ามายิงอีกหนึ่งทีครับเอาสุดๆครับสำหรับฟินิกฟอร์ครับตรงนี้แล้วเข้ามา
จริงฮะ
สี่ kill สองคนแปด
รัวๆครับผมมาเพิ่มแต้มให้กับฟินิกฟอร์ตรงนี้ครับ
kill ไปแล้วน้อง นี่จะวิ่งหนีหัวแตกไปดิไซเลนน่ะ
โจนาได้ตัวของวานิชไปอีกหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ
เขาชูปะ
โอ้ก็มาดิฮะกับจังหวะแรกแบบนี้ฟินิกฟอร์สตำแหน่งดีขยับเข้ามาแล้วสำหรับด้านในด้านหลังตรงนี้
ระเบิดมา ด้านขวาเดอะคุดเดอะคุดคุมสองคุมสามเดอะคุดคุมสามเด็กหลงไปช่วยเด็กหลงไปช่วย
จังหวะการไล่ต่อเนื่องกันดี เดอะคูดเข้าอีกสองเอสเข้ามาสามคนนะแต่ด้านซ้ายเองก็ติดไซเลนเหมือนกันนะ
ด้านซ้ายคุมอีก
เอาแล้วทีมไทยเหมือนจะอยู่ตรงกลางฮะโคตรคิว
quadra kill ครับ
เรื่องเลยฮะ
สามทีมตรงนี้ครับสามทีมตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับแล้วระเบิดเข้ามาด้วยโจนาก่อนแต่ไม่เป็นไรครับ
เอาโจนาลม
แลมโบ้ยังอยู่
รีกลับมาใหม่ครับไอวอลเข้ามาหนึ่งทีครับผมแล้วเข้ามาช่วยเล่นกันต่อครับ
แปด kill ตอนนี้แปด kill
regroup กลับเข้ามาครับสำหรับฟินิกฟอร์สครับตอนนี้ครับ
ชุบได้
เจอแรมโบ้อาฮีอาฮีตรงนี้ไปอย่างต่อเนื่องด้านหลังฮะใส่ได้ว่ายังไง
เอ แซด อี เหลือสาม ปาดขวาสวยน้อง
ว่าตรงเอส
ปาดขวาสวยน้องนั่นแหละดีเอามัน
ออกมาแล้วไปได้หนึ่งนะ สี่สี่สี่จบไป
เข้ามาทีเนี้ย EVOS เข้ามาเลยน้อง วงบีบเข้ามาเร็ว
สองน็อกดาวน์จากตรงนี้แล้วเหลือสองทีมแล้วมาดิครับทีมไทยสวนเลยจังหวะตะลุมบอลแบบ
โอ้มันได้สามแม่ง steal kill ไม่ได้ เอาล้มไปหนึ่งตัวสุดท้าย
มา โปตรงนี้
โดดยัดหน้ามัน
มาหนึ่งแล้วแต่คูส
อยากใส่ช้างดาวแล้วเข้าไปเตะหน้ามึงกระโดดถีบสอง
ลูกแบบนี้ท่านผู้ชม
แน่นอนนะสำหรับแต้มแรกตรงนี้
และเรียบร้อย โอ้โหเอาแล้วครับผมเปิดมาเกมแรกฟินิกฟอยล์แล้วคว้า
สิบหรือสิบเอ็ด kill วะ
Booyah มาได้ครับ
โอ้โห ดูมันต่อย เฮ้ย มันต่อย
ยังหนึ่ง
มันต่อยมือแบบข้ามกระจกกันว่ะโคตรตึง
สุดยอดพี่อน
โอ้โหฟินิกฟอร์นะ
อ๋อพี่เป้เด็กหลงโคตรเอาโอ้โห
เราเห็นจังหวะแบบนี้ค่อนข้างอันตรายในการเล่นเพลย์สุดท้ายฮะเขาอยู่ในพื้นที่ตรงกลางแต่อย่าลืมตรงนั้นนะเขาใช้ตรงของกำแพง
ออร่าแชมป์จัดจับจริง ๆว่ะ เนี่ย มันฟินิกยังไงมัน
ในการที่จะค้ำแล้ว ก็รวมถึงการ
P H O E N
ต่อตัวเนี่ยไล่ยิงให้ที่ขยะแล้วรถมาตรงนั้นอยู่แล้วด้วยฮะ
Phonic วะ Phonic อะไรอย่างนี้หรือเปล่า มัน
ซ้ายมือเนี่ยไซเลนเนี่ยดักอยู่ตั้งนานแล้วเอฟ
ฟินิก เออ มันอาจจะออกเสียงแบบนั้นได้ Phonic
กลายเป็นว่าเอฟเนี่ยเหมือนจะดันตัวของ
Phonic Force
เดอะคูสไม่ได้
เนี่ยเป็นไง
ด้านหลังแล้วจังหวะตรงนี้เป็นจังหวะที่ดีของทีมไทยเลยฮะ
โหดูถ้วยอ่ะ อยากดูเกมสองอีกว่ะพี่ยังไม่ได้ดูเลยนะ พี่จะยังไม่ดูคลิป อ่าเขาเรียกว่าย้อนหลังของเกมที่สองนะ เพราะว่าเผื่อน้องๆ เผื่อมันกระแสดีแล้วน้องๆ อยากมาดูพร้อมพี่ดูดู reaction พี่ว่าแบบ มันน่าตื่นเต้นมันน่าสนุกขนาดไหนมาฟังพี่ฝอยฟังพี่โมนะครับน้องๆทุกคนถ้าอยากดูเกมที่สองพร้อมพี่อีกคอมเมนต์บอกพี่เดี๋ยวจัดให้นะครับทุกคนนะก็เอาจริงๆแล้ว คอนเทนต์นี้ก็พี่ทำขึ้นมาก็อยากจะมาแสดงความดีใจกับ Phoenix Force ทุกคนรวมถึงพี่น้ำโมนะครับทำงานหนักมาก เคยคุยกับพี่น้ำโมหลังไมค์แบบ คุมน้องไม่รู้ว่าน้องจะทำอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าบ่ายสองทุกคนต้องพร้อมจับโทรศัพท์ลงห้องซ้อม ซ้อมเล่นซ้อมนู่นระเบียบวินัยแบบเป๊ะมากบอกเลยว่าถ้า Phoenix Force เนี่ยไม่ได้พี่น้ำโมคอยแบบ บีบคอยกระตุ้นอะไรอย่างเงี้ยนี่คืออีกหนึ่งสิ่งที่แบบพี่น้ำโมแม่งแบบทำมาโดยตลอดในระยะเวลาประมาณ สองสาม ปีนี้ หนักมากคุยกันตลอดนะครับ เพราะว่าพี่ก็แต่ก่อนพี่ก็ไปไปเป็นนักพากย์พี่ก็ต้องไปที่เวทีพร้อมๆกับโค้ชพี่ก็จะแบบถ่าย vlog บ้างสัมภาษณ์พี่น้ำโมพี่นัททีเฮดเอยคนพี่มากพี่เมฆอะไรแบบสัมภาษณ์กันไปหมด ก็จะรู้ว่าเบื้องหลังเนี่ยเขาทำงานหนักกันขนาดไหน ก็แสดงความยินดีอย่างสุดซึ้งจริง ๆ นะครับ ว่าวันนี้ พี่นโมทำได้แล้วและตัวน้องๆทุกคนด้วยที่ทำได้แล้วแล้วที่ตื้นตันมากกว่านั้นรู้ป่ะอะไรพี่โคตร surprise motherfucker โคตรแบบชอบความ perfect ของเด็กหลงอ่ะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ Pro League ซีซั่นหนึ่งอยู่ Illuminate ได้คว้าชุดถ้วยสีขาว Illuminate เฮ้ยสีอะไรวะสีทองของ Illuminate ซีซั่นสองอยู่ EVOS ได้คว้าถ้วยสีเงินใช่ป่ะสีเงินใช่ป่ะของ EVOS ซีซั่นสามถ้วย EVOS ป้องกันแชมป์สีขาวเอ้ารอบนี้แชมป์โลกคว้าอีกงงนะถือทุกถ้วย respect เลย respect เด็กหลงโคตรตึง เดอะคูดอีก เอ็ม วี พี คว้าแม่งหมดโจนะก็เคยคว้าโอ้โหเกินไปแลมโบ้นี่ก็ตัวตึงโอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงเอางี้ดีกว่าตื้นตันใจแล้วก็ดีใจจริงๆนะครับไอ้พวกแบบเอ่ออินโดก็ดูเอาแล้วกันว่าใครมันแบบเหมาะกับการเป็นโนหนึ่ง ตัวตึงตัวก๊อตอะไรแบบเนี้ยนะครับน้องๆหนูๆทุกคนก็ โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกล่องแก้วให้พี่ด้วยเป็นกำลังใจกันต่อไปและสนับสนุนวงการ Free Fire motherfucker กันต่อไปด้วยนะครับน้องๆหนูๆทุกคน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้อย่าลืมแชร์ออกไปให้โลกรู้ให้โลกเห็นนะครับว่าไทยแลนด์มันโนหนึ่งจริงๆไปแล้วเจอกันคลิปหน้า บาย